ทีนี้เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับ ว่าสายเนี่ยมันเป็นสายดินจริงหรือไม่นะครับ เอาสายไฟต่อเข้าไปเลย แล้วเอาด้านปลายเนี่ยนะครับ เอาไปจิ้มลงดิน เดี๋ยวเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจิ้มตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆช่องKaLaLandครับ วันนี้เรามาดูสายไฟ HONDA กันนะครับ ว่า HONDA เขาใช้สีอะไรนะครับ ตั้งแต่รุ่น ดึกดำบรรพ์เลยนะครับ รุ่นเนี้ย จนมาถึงเวฟ100จนมาถึง เวฟ 110i จนปัจจุบันเนี่ย สายไฟเขาจะใช้สีเดียวกันนะครับ ไปดูว่าสีอะไรทำงานหน้าที่อะไรไปดูครับ มาเริ่มต้นที่ สายเมนเลยนะครับ สายเมน สายดินก็คือสีเขียวนะครับ สายบวกก็เป็นสีแดงนะครับ รถทุกยี่ห้อก็จะใช้ สีแดงเนี่ยเป็นหลักสายบวกนะครับ แต่สายดินเนี่ย แต่ละยี่ห้อมันจะสีไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้สายกาวหรือสายดินเนี่ย HONDA เป็นสีเขียวนะครับ จากหม้อแบตเตอรี่ก็ขึ้นมาสวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจ สีแดงก็จะวิ่งมา พอเราเปิดสวิตช์ปั๊บนะครับ ไฟจากสีแดงมันก็จะวิ่งออกเป็นสีดำนะครับ สายดำคาดขาวนี่ก็คือสายดับนะครับ สีเขียวข้างในนี่คือสายกาวหรือสายดินนะครับ ถ้าคนที่ยังไม่รู้จักสีสายไฟนะครับ เวลาดูสายไฟมากๆอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่รู้สีมันก็จะงงนะครับ เราก็จะทำงานไม่ถูกว่า เราจะดูไฟเรื่องอะไรนะสมมติว่า เราอยากจะดูไฟเลี้ยวนะครับ อยากจะเช็คไฟเลี้ยวว่าไฟเลี้ยวขวาทำไม ไฟเลี้ยวขวาไม่ติดนะครับ เราก็ไฟเลี้ยวขวาสีฟ้านะครับ เราก็มาเช็คที่สายสีฟ้า ไฟเลี้ยวซ้ายสีส้ม เนี่ยนะครับ ทำไมสีส้มไฟไม่มา เราก็มาเช็คที่สายสีส้ม สีขาว ไฟหน้าไฟต่ำ สีน้ำเงิน ไฟหน้าไฟสูงนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของสี นะครับ แล้วสีที่มันมีเนี่ย พวกคาดอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันก็จะวิ่งไป วิ่งไป พวกไฟเกียร์นะครับ ไฟเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4อะไรเงี้ย มันอาจจะไปอยู่รวมๆกันแล้ว ถ้าเราแยกสีไม่ออกนะครับ เราก็จะมั่วไปหมดใช่ไหมครับ ทีนี้พอเรารู้สีแล้วมันก็ไม่ยากนะครับ นี่อย่างสายสีน้ำตาลนี้ก็ มันจะวิ่งไปไฟท้ายนะครับ เนี่ย วิ่งออกจากสวิตช์ไฟบางรุ่นมันก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดไฟ ออกจากสวิตช์ตอนเข้ามันเข้าสีเหลืองนะครับแต่ว่าตอนวิ่งออกมันเป็นสีน้ำตาล เพื่อจะวิ่งไปหาไฟท้าย นะครับไฟเส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับเขาจะวิ่งเข้าไปที่ แผ่นชาร์จด้วยนะครับ แล้วก็วิ่งไปที่ไฟหน้าด้วย วิ่งไปที่ไฟหน้า ก็เป็นนี่นะครับ เพื่ออะไรรู้ไหมครับวิ่งมาที่ไฟหน้า วิ่งไปเข้าสวิตช์ ปิดเปิดต่ำสูงนะครับ เนี่ยสวิตช์ปิดเปิดต่ำสูง นี่นะครับ สวิตช์ปิดเปิดต่ำสูง ตัวนี้ อันนี้ต่ำสูงอันนี้ ปิดไฟเปิดไฟ พอผ่านจากสวิตช์ตัวนี้ออกแล้วนะครับ จากสีเหลืองมันจะกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับ มันจะไม่เป็นสีเหลืองเหมือนเดิมเนี่ยนะครับ พอจะออกจากสวิตช์มาแล้วจะกลายเป็นสีน้ำตาล เพื่อจะวิ่งกลับไปหาไฟท้ายนะครับเนี่ย เขาก็จะวิ่งไปเส้นเมนใหญ่ วิ่งไปแล้วก็ไปหาไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล นะครับ นี่มาดูต่อ สายแต่สีเขียวอ่อน สายดินสีเขียวนะครับนี่อันนี้เขียวอ่อน วิ่งมาแต่นะครับ อันนี้ มาดูสายอันนี้ สีเทา สายสีเทานี่ จะวิ่งไปหาสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับเนี่ยสายเนี่ยนะครับ สีเทาเนี่ยไม่ใช่สีน้ำตาลนะครับ วิ่งเข้ามา จ่ายไฟเข้ามาตัวนี้ทำหน้าที่ เลี้ยวซ้ายเปิดไปสีส้มเปิด ไปสีฟ้านะครับอันนี้ สวิตช์ ตรงนี้ก็คือ ตัว ดีเลย์หรือ flasher ไฟเลี้ยวนะครับ เส้นเนี่ยเป็นสีเส้นสีเทานะครับ แต่มันใช้งานมานานมันก็เลยกลายเป็นเหมือนสีขาว อันนี้ก็คือแผ่นชาร์จ ตัวนี้ส่วนใหญ่หน้าตามันก็จะคล้ายๆกันนะครับรถหลายยี่ห้อก็อาจจะตัวเล็กบ้างใหญ่บ้างแต่มันก็จะออกคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ เขาก็จะทำหน้าที่ตัวนี้เลี้ยงกระแสนะครับและทำหน้าที่ชาร์จแบตเตอรี่ไปในตัวด้วยนะครับ เลี้ยงกระแสเพื่อไม่ให้ไฟหน้าไฟท้ายขาดไฟหน้าปัดไฟเกียร์อะไรพวกนี้นะครับถ้าตัวนี้เสียนะครับสตาร์ทเร่งปื๊ดไฟจะขาดเลยทันทีไฟหน้าไฟท้ายขาดหมดเลย ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เลี้ยงกระแสเพื่อไม่ให้ไฟขาด แล้วก็สายสีขาวนะครับก็จะวิ่งเข้าไปชาร์จ ออกมาก็จะออกเป็นสีแดงเพื่อเอาไปเก็บในแบตเตอรี่นะครับสายสีเขียวก็คือทำหน้าที่เป็นสายกาวนั่นเองนะครับทุกจุดที่สายสีดำวิ่งเข้าไปจ่อเนี่ยแสดงว่าในตัวเนี่ย เขามีไฟอยู่แล้วนะครับ มันเข้าไปว่ามันอาจจะวิ่งออกเป็นไฟก็ได้หรือว่า สายไฟ เข้าไปแล้ว มันสายนี้อาจจะเป็นดินก็ได้นะครับ โดยเฉพาะรีเลย์สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรีเลย์สตาร์ท รีเลย์สตาร์ทก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ย รีเลย์สตาร์ทนะครับก็คือสายสีดำมันวิ่งมาจ่ออยู่แล้วนะครับ สายสีนี้คือ อันนี้มันไม่ใช่ไฟวิ่งออกนะครับอันนี้คือสายดิน พอเราเอาสายเนี่ยไปจิ้มลงดินตรงไหนก็ได้ไดสตาร์ทมันจะทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับว่าสายเนี่ยมันเป็นสายดินจริงหรือไม่นะครับ เอาสายไฟต่อเข้าไปเลย แล้วเอาด้านปลายเนี่ยนะครับเอาไปจิ้มลงดิน เดี๋ยวเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับเดี๋ยวผมจะลองจิ้มตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ นี่ เนี่ยไอ้สายเนี่ยก็คือสายดินนะครับ แต่บางจุดมันก็จะเป็นไฟนะครับมันไม่เป็นดินนะครับอย่างรีเลย์ไฟเลี้ยวเนี่ย มันจะวิ่งออกจากตัวนี้เราไปหาสวิตช์ไฟเลี้ยวเพื่อจะไปเปิดให้วิ่งออกซ้ายออกขวานะครับ แต่ตัวเนี้ยเรากดสวิตช์สตาร์ท แล้วดินมันจะวิ่งมาต่อทำให้ไดทำงานตัวนี้มันเป็นหน้าที่ สตาร์ท สะพานไฟนะครับ แล้วรถคันนี้มันมีปัญหาก็คือ มันสตาร์ทมือไม่ติด เนี่ยกดสตาร์ทมือตัวเนี้ยนะครับเนี่ยกดตัวเนี้ย กดแล้วมันก็ไม่ติดผมก็เลยเช็คจนทั่วนะครับเช็คจนทั่วจนมาเจอเนี่ยนะครับมันจะ สายสีเหลืองคาดแดงเนี่ยมันจะเข้า นี่นะครับปัญหามันอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ คือสายตัวเนี้ยมันหลวม แล้วมันไม่อยู่ในล็อกมันพอเสียบสายเข้าไป ใช้งานแล้วใช้ไปนานๆแล้วมันหลุด สตาร์ทมือก็เลยไม่ทำงานนะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับล็อกไม่ดีมันก็เลยถอยออก สตาร์ทมือเลยไม่ทำงานนะครับ มันก็เป็นเหตุทำให้ผมมาได้มารื้อแล้วก็ได้บอก สายไฟให้เพื่อนๆได้รู้กันเลยว่าสีไหนทำหน้าที่อะไรนะครับอันนี้คือ Honda นะครับ แล้วมันก็จะเหมือนกัน เกือบทุกคันนะครับสายเมนสายหลักนะครับสายหลักก็คือ สายไฟสายดินสายไฟเลี้ยวซ้ายขวาไฟต่ำสูงนะครับ รุ่นใหม่ๆก็อาจจะเปลี่ยนสีไปหน่อยแต่สายไฟเนี่ยมันจะเป็นสีดำแน่นอนนะครับสายดินสีเขียวแน่นอน เลี้ยวขวาสีฟ้าแน่นอนเลี้ยวซ้ายสีส้มแน่นอนนะครับ Honda นะครับ ก็ได้ดูกันไปแล้วนะครับว่า หน้าที่ของสีของสายไฟของรถ Honda นะครับว่า หน้าที่สีอันไหนใช้สีทำหน้าที่อะไรนะครับแต่ละยี่ห้อนะครับ Honda Yamaha Kawasaki สี เขาจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับซ้ำกันแต่คนละหน้าที่ นะครับ ก็ผมได้ลงไปหมดแล้วทุกยี่ห้อน่าเท่าที่จำได้นะครับน่าจะหมดทุกยี่ห้อแล้ว หรือว่ายังถ้ายังไม่ครบก็เพื่อนๆใครดูอยู่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมลงให้นะครับ อันนี้ก็คือ Honda มันก็จะไล่ตั้งแต่รุ่นเก่ามาเลยนะครับเขาจะใช้สีเดียวกันหมดเขาจะไม่เปลี่ยนสีนะครับจะมีเปลี่ยนสีเฉพาะ ระบบ สมมุติว่าระบบหัวฉีดมันก็จะเพิ่มสายไฟขึ้นมาเพิ่มสีขึ้นมาแต่หลักๆเลยพวกไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรก แต่ ไฟ pressure ไฟกระพริบ สายไฟหน้าไฟท้าย รุ่นใหม่ๆก็อาจจะเปลี่ยนบ้างแต่ว่า ส่วนใหญ่เลยสีจะ ใช้สีเดียวกันนะครับอย่างที่ผมลงให้ดูเนี่ยนะครับ เพื่อนๆถ้าเห็นว่าดีก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง KaLaLand ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ